การปฏิบัติธรรมต้องลงแรงนะ ไม่ได้ลงทุนอะไรนะแต่ลงแรงแรงของเราก็คือกำลังใจนั่นเองเมื่อเรามีจิตใจตั้งใจที่จะมาปฏิบัตินะคะก็คือให้มี อิทธิบาทสี่นะคะก็คือมีฉันทะคือความพอใจที่จะปฏิบัติ มีความเข้าใจมีความพอใจที่จะปฏิบัติ พอตั้งใจพอใจแล้วจิตของเรามันก็ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในสิ่งที่จะทำก็คือเจริญอานาปานสตินั่นเอง นะคะ พอเรามีนะฉันทะวิริยะจิตตะจิตตั้งมั่นแน่วแน่วิริยะก็คือความเพียร ก็มีหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปเรื่อยๆมีหน้าที่เขม่าท้องยืดเนื้อยืดตัวขึ้นนะจมูกก็มีหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานั่นเอง พอทุกอย่างมันเข้า นะรัฐมันเขาเรียกว่ามีความสามัคคีกันแล้วเนี่ยตั้งแต่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนี่ยมันจะเกิดวิมังสาคือปัญญานะ ปัญญาตัวนี้คือความเฉลียวฉลาดในการปฏิบัติ เราจะไม่จมอยู่กองทุกข์เวลาเห็นทุกข์เราก็ให้รู้ว่าอ๋อตรงนี้ทุกข์เกิดแล้วนะเราแค่ยิ้มให้มันยืดตัวขึ้นมั่งทำให้ตัวนะคะ หน้าอกผายไหล่พึงนะคะตั้งฉากกับโลก ไหล่จะต้องยกขึ้นไม่ให้หลังงอไม่ให้ตัวเอียงไม่ให้ตัวงุ้ม ให้ตั้งฉากกับโลกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ถ้านั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็นั่งหย่อนขาได้นั่งบนเก้าอี้ได้แต่ก็ขอให้ตัวตรงตั้งตรงนั่นเองนี่แหละ เรามีความฉลาดในการนะปรับร่างกายปรับจิตใจขณะปฏิบัติเวลาเกิดทุกเวทนามาแล้วมันมีความฉลาดในการปรับนะคะปรับตัวปรับใจปรับกายมันจะไปได้ง่ายขึ้นนะคะกิเลสทั้งหลายนะขอให้เราเห็นมันเท่านั้นเองเห็นกิเลสตัวนี้ผุดขึ้นมาในความโกรธผุดขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มาที่ลมหายใจเลยเห็นความโลภผุดขึ้นมามันก็มาที่ลมหายใจ เห็นความหลงความไม่รู้เรื่องรู้ราวผุดขึ้นมาก็มาที่ลมหายใจ แม้แต่เห็นที่ร่างกายเจ็บปวดทุกข์ทรมานตรงนั้นตรงนี้แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจนั่นเอง เพียงเราเห็นนะคะขอให้รู้ทันมัน มันจะ ขาชาหรือว่า ตรงข้อพับข้องอทั้งหลายมันชามันไม่รู้สึกตัวมันแข็งมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานเนี่ยนะเราอย่าไปจมกองทุกข์ตรงนั้นให้กลับมาอยู่กับลมหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเขม่าท้องยุก ยืดตัวขึ้น นะ จมูกก็ทำหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่เสมอจิตและสติก็ ถ้า มันเห็นลมแล้วนะคะสติตั้งมั่นแน่วแน่อารมณ์เดียวแล้วก็เคลื่อนเข้าไปข้างในเลยนั่นเองนะคะเคลื่อนไปพร้อมกับลมหายใจนะคะวิ่งเข้าวิ่งออกในร่างกายนั่นแหละไม่ต้องออกมาทางจมูกแล้วนะคะจิตและสติ ถ้าทำวิปัสสนาแล้วเนี่ยจิตและสติจะต้องอยู่ภายใน อยู่ในสารพางกายตั้งแต่กลางกระหม่อมนะคะทั่วศีรษะทั่วใบหน้าทั่วลำคอทั่วเนื้อทั่วตัวตั้งแต่หน้าอก นะตับไตไส้พุงปอดนะคะกระเพาะอาหารอะไรทั้งหลายนะคะ เป็นตับเป็นม้ามเป็น อวัยวะทุกส่วนนะคะเราก็ต้องไปสำรวจสังเกตหาความ เวทนานะไม่ใช่ไปสังเกตหารูปร่างนะ อย่าไปหารูปร่างแต่ให้สังเกตหาเวทนาหรือความรู้สึกนั่นเอง นะว่ามันรู้สึกเป็นยังไงมันร้อนหรือ มันคันหรือมันเจ็บมันปวดหรือว่ามันเต้นตุ๊บตับหรือมันเคลื่อนไหวมันเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้นี่แหละให้ไปสังเกตหา นะคะหาสภาวะนะคะเรียกว่าสภาวะก็ได้นะคะ หาเป็นลักษณะนะลักษณะว่ามันเปลี่ยนแปลงมันเคลื่อนไหวมันบีบคั้นนะคะมัน อาจจะบวมขึ้นมาอาจจะแฟบหรืออาจจะเคลื่อนไหวคดงออะไรทั้งหลายตับไตไส้พุงอะไรทั้งหลายนี่แหละให้หาเวทนานั่นเองนะคะหรือความไม่เที่ยง หาความไม่เที่ยงของอวัยวะภายใน เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงไปนะดูไปทุกที่ในส่วนของร่างกายนะคะ เจาะเข้าไปนะคะ เจาะ หน้าอกไปทะลุหลังบ้างนะคะจิตนะจิต และสติ นะสังเกตจากหลังมาถึงข้างหน้าเจาะข้างหน้าไปหลังเจาะข้างซ้ายไปขวาเจาะขวาไปซ้ายคือใช้จิตใช้สติเจาะนะคะเจาะเข้าไปในร่างกาย นะคะทะลุเหมือนว่าเราเป็น ซ่อมหรือว่าเป็นตะเกียบก็ได้นะคะให้เอาแทงเข้าไปนะคะแทงเข้าไประหว่างนะเนื้อตัวของเรานะคะจากหน้าทะลุหลังนะหลังทะลุหน้าไปจนหมดเสร็จแล้วก็ข้างซ้ายทะลุขวาขวาทะลุซ้ายคือใช้จิตนั่นเองใช้จิตเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเคลื่อนไปเคลื่อนมาจะเป็นหยักหยักหยักก็ได้หรือจะไทยทีละฝ่ามือฝ่ามือก็ได้ นะที่จิตแหลมคมแล้วนะมันจะเห็นนะคะถ้าจิตแหลมคมเนี่ยทั้งแหลมนะคะเหมือนปลายเข็มคมเหมือนใบมีดโกนนั่นเองนะคะครูบาอาจารย์ท่านเปรียบไว้อย่างนี้ ก็คือถ้าจิตและสติเรามาอยู่ตรงนี้นานๆเนี่ย ขนาดลมเข้าลมออกเนี่ยให้อยู่ร่องจมูกตรงเนี้ย พอมันปวดแสบปวดร้อนแล้วจิตเราเห็นละ เห็นความแสบเห็นความร้อนเห็นความคันอะไรทั้งหลายเคลื่อนจิตและเคลื่อนสติเข้าไปในร่างกายเลยเนี่ยมันจะเห็นทุกส่วนเลยไม่ได้ไปเห็นรูปร่างนะแต่เห็นเวทนาเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความรู้สึกนั่นเองเนี่ยเรียกว่า นะทะลุทะลวงนะคะทะลุทะวงในร่างกายนะคะ จะ ทะลุทะลวงซ้ายมาขวาขวามาซ้ายหน้ามาหลังบนลงล่างจากกลางกระหม่อมทะลุ ลงไปส่วนล่างของร่างกาย จะจากส่วนล่างทะลุขึ้นบนกระหม่อมก็ได้หัวซ้ายมาหัวขวาหูซ้ายมาหูขวาใช้จิตและสติเจาะไปเจาะมาแทงไปแทงมานะคะ ถ้าเราจิตเข้มแข็งนี่ มันเห็นชัดนะคะมันเห็นชัดมันเห็นง่ายดายนั่นเอง เรียกว่าเคลื่อนจิตเคลื่อนสติก็ได้นะคะ เดินจิตเดินสติก็ได้เดินปัญญานั่นเอง ตรงนี้เรียกว่าวิปัสสนานะวิปัสสนาก็คือการเดินปัญญาการพัฒนาปัญญานั่นเอง เนี่ย มันเป็น มันจะแตกต่างกับสมถะสมถะหรือสมาธินี่จิตมันจะเป็นอารมณ์เดียวอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะคะอย่างอานาปานสติเนี่ยมันจะอยู่แค่รูจมูกตรงนี้นะคะ เริ่มทำต้องให้จิตและสติอยู่รูจมูกนั่นเองที่พระพุทธองค์แนะนำถ้าให้จิตแหลมคมก็มาตรงร่องตรงนี้ถ้าจิตปักร่องตรงนี้ต้องทำนานๆนะสูดลมเข้าปล่อยออกมันจะเห็นทะลุทะลวงข้างในหมดเลยนะ แค่จิตอยู่ตรงนี้อันนี้คือผู้ที่มีจิตแหลมคมมากแล้วปฏิบัตินานแล้วนั่นเอง นะคะคนที่ยังไม่เห็นก็เพียรไปนะลูกนะไม่ต้องเสียอกเสียใจว่ายังไม่เห็น ใหม่ๆเรายังไม่เคยชินเรายังไม่ชำนาญนั่นเองนะคะนี่แหละ ถ้าลูกทั้งหลายขยันนะคะมีความเพียรคือ เพียรสี่อย่างนั่นเองสัมมาประธานสี่ เพียรเพ่งเผากิเลส ในจิตในใจในกายนะคะเพียรเพ่งเผากิเลสใช้จิตและสติคอยดูคอยจ้องคอยมองนะคนที่ไปเผาก็คือสิ่งที่ไปเผาคือลมหายใจนะคะลมหายใจไปเจาะทะลุทะลวงนะเข้าไปทุกส่วนของร่างกายและมันจะกวนเอากิเลสกวนเอา ความ ไม่พึงประสงค์ของร่างกายอาจจะเป็นเซลล์แบ่งผิดเซลล์ ตับไตไส้พุงที่มันมีโรคภัยไข้เจ็บ มันแบ่งเซลล์ผิดหรือว่ามันมีโรคภัยมันเป็นเนื้อแข็งเนื้องอกเนื้อร้ายอะไรทั้งหลายในร่างกายนั่นแหละ ลมหายใจมันจะไปทะลุทะลวงเอาสิ่งเหล่านี้ให้มันสลายออกมาสลายออกไประเหยออกมา ระเหยออกไปไอก็ได้ระเหยออกไปเป็นน้ำขึ้นมาก็ได้ ระเหยเป็นความร้อนขึ้นมาก็ได้นะคะเหมือนเรากดน้ำแข็งในช่องฟรีซเนี่ยนะ หรือ กดปุ่มในช่องฟรีซหรือว่าถอดปลั๊กตู้เย็นนั่นเองนะคะมันก็จะละลายละลายละลายมันก็หายไปนั่นแหละนะคะอาจจะออกมาเป็นเหงื่อเป็นความร้อนเป็นความอึดอัดขัดเคือง เป็นเวียนหัวมัวเกล้าเป็นตัวใหญ่ตัวโตตัวขยายตัวบวมก็ได้ หรือว่าบางทีหัวเราจะชนเพดานชนท้องฟ้าหรือก็มีนี่แหละมันเป็นสภาวะที่ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงขณะที่ลมหายใจเข้าไปนั่นเอง จิตและสติมีหน้าที่คอยดูคอยเฝ้าคอยจ้องคอยมองตรงนี้นะคะ ดูไปเรื่อยๆมีหน้าที่ดูเฉยๆไม่ต้องไปคิดอะไรปรุงแต่งต่อนะว่ามันจะเป็นยังไงอย่างนี้ยังไงนะไม่มีหน้าที่ตรงนั้น ให้สักว่าเห็นอะไรก็สักว่าเห็น นะ ดูตรงไหนได้ยิน รูปรสกลิ่นเสียงก็ให้สักว่าสักว่าสักว่าอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปแทรกแซงไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน มันก็จะดับไปตามธรรมชาตินะคะความร้อนเกิดมามันก็จะดับไป ความเย็นเกิดมามันก็จะดับไป ความ เจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะ เนื้อกระด้างเนื้อแข็งเนื้ออ่อนอะไรมันก็จะดับไปดับไปดับไปโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะดับไปดับไปนี่แหละนะคะ จะเป็น ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอะไรมันก็ดับไปดับไปดับไปนะคะนี่แหละพระพุทธองค์ให้เรานะคะฝึกตรงนี้นะคะจมูกนะให้ทำหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมเสมอทำช้าบ้างทำไวมันก็เรื่องของจมูกไป จิตและสติมีหน้าที่เฝ้าดูเฝ้าจ้องเฝ้ามองเฉยๆ ต้องเฝ้าดูเฝ้าจ้องเฝ้ามองลมเข้าลมออกที่รู จมูกตรงนี้เอง นะพอเห็นลมแล้วก็เข้าไปข้างในไปสำรวจตรวจตราไปวิปัสสนานะคะตามร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า จากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเข้าสู่ศีรษะนั่นเองนะคะจากซ้ายทะลุขวาจากขวาทะลุซ้ายจากหน้าทะลุหลังบนทะลุล่างนั่นเองคือใช้จิตที่แหลมคมใช้จิตที่ มีความแก่กล้ามีอินทรีย์ห้าพละห้านั่นแหละทะลุทะลวงกิเลสข้างในร่างกายเอาออกมานะคะเอากิเลสเอาบาปอกุศลเอาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลมันจะออกมาเป็นเหงื่อเป็น ความร้อนเป็นเหงื่อเป็นอุจจาระปัสสาวะเป็นอะไรออกมานะคะมันจะไหลออกมามันเป็นความเจ็บปวดด้วยอันนั้นเยอะมาก ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานพวกนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่เราสะสมมาข้ามภพข้ามชาติในเองนะคะ หมายถึงเจ้ากรรมนายเวรก็ได้หมายถึงเจ้าหนี้นายสินก็ได้ หมายถึงสังขารก็ได้หมายถึงอนุสัยกิเลส หรืออาสวะกิเลสอุปกิเลสอะไรทั้งมวลนั่นแหละรวมๆกันก็คืออันเดียวกัน สิ่งที่มันไม่สะอาดนะคะไม่บริสุทธิ์ให้ออกจากร่างกายไป เมื่อร่างกายมันสะอาดบริสุทธิ์ก็เข้าสู่จิตว่างนั่นเองทั้งร่างกายและจิตใจนะคะต้องสะอาดบริสุทธิ์ มันจึงจะสมดุลกันพอร่างกายสมดุลมันก็จะไม่ป่วยนะเจ็บอะไรอยู่มันก็จะไม่เจ็บไม่ปวดละนะคะ แต่ความเสื่อมของร่างกายมันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะแต่จะเสื่อมช้าหน่อยนั่นเองนะคะ มันจะไม่เสื่อมไวเหมือนตอนจิตที่เราสกปรกอยู่ถ้าจิตสกปรกร่างกายจะเสื่อมไวนะคะจะป่วยไวอะไรเล็กอะไรน้อยเย็นก็ป่วยร้อนก็ป่วยนั่นเองนะคะกินอะไรนิดๆหน่อยๆคนอื่นไม่เป็นไรเราก็ป่วยนั่นเองนั่นแหละร่างกายมันเสื่อมเพราะว่าจิตของเราสกปรก แต่ถ้าเรามาฝึกจิตชำระจิตให้สะอาดแล้วเนี่ยจิตสะอาดบริสุทธิ์เป็นจิตว่างแล้วนะร่างกายมันจะไม่ค่อยป่วยนะคะมันจะเสื่อมช้าแต่มันก็ต้องเสื่อมอยู่ดีเพราะว่าร่างกายเรามันเป็นดินน้ำลมไฟ ถึงเวลาหมดอายุไขแล้วมันก็เสื่อม นะคะเหมือนเทียนไขนั่นเองนะคะเราจุดจุดจุดมาเนี่ยไส้หมดแล้วเทียนหมดแล้วก็เรียกว่าหมดอายุไขนั่นเองมันก็จะไปตามกาลเวลาไม่ต้องไปอดตกอกตกใจ ร่างกายเรามันตายไปแต่จิตของเราไม่ตายนะถ้าใครยังไม่สะอาดจิตต้องมาเกิด มาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นเอง ถ้าทำดีนะคะทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็จะเข้าสู่ท้องมนุษย์นั่นเอง รักษาศีลสมบูรณ์เข้าสู่ท้องมนุษย์ นะถ้าเราทานมากๆก็เข้าสู่ท้องมนุษย์ที่มีมรดกตกทอด ถ้าเรารักษาศีลทำสมาธิจะเข้าท้องมนุษย์ที่มีศีลมีธรรม แต่ถ้าเราทำวิปัสสนาทำอานาปานสติจะเข้าสู่นะคะจิตอริยะจิตพุทธะจิตเกษมจิตว่างนั่นเองนะคะว่างจากกิเลสนะคะว่างจากความคิดจิตตสังขารว่างจากความโลภความโกรธความหลงเป็นจิตสุญญตาจิตนิพพานนั่นเองนะคะมันมีผลหมดเลยก็เรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนั่นเองนะคะ นะวันนี้ก็พูดรวมๆมากมายให้ลูกได้มีข้อคิดนะคะให้มีข้อคิดนะขอให้ลูกได้ฝึกหัดขัดเกลาเกิดสติปัญญาญาณในการปฏิบัติขอให้มีความเฉลียวฉลาดในการปฏิบัตินะคะ